เหตุการณ์ไฟไหม้โรงงานสารเคมีนั้นมักจะเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งส่งผลกระทบและสร้างความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน แถมยังอันตรายต่อสุขภาพอีกด้วย อย่างล่าสุด 9 พฤษภาคมที่ผ่านมาเกิดเหตุเพลิงไหม้ถังสารเคมีระเบิดกลางมาบตาพุดจังหวัดระยอง ส่งผลกระทบไปถึงชุมชนในละแวกใกล้เคียง ต่อมาตอน 2 ทุ่มผู้บริหารของบริษัท รองผู้ว่าและนายกเทศมนตรีเมืองมาบตาพุดพร้อมเจ้าหน้าที่ก็ต้องแถลงข่าว โดยทางบริษัทจะช่วยเหลือเยียวยากันอย่างเต็มที่ ส่วนสาเหตุทราบเบื้องต้นเกิดจากกรณีการปิดซ่อมบำรุงถังสารโซลีนที่เกิดเหตุ เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิต1คนจากการถูกไฟลวก บาดเจ็บอีก3คน และก็ยังมีพนักงานดับเพลิงที่ได้รับบาดเจ็บขณะเข้าระงับเหตุอีก2คน โดยทางบริษัทเองก็จะดูแลอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะบุตรที่จะส่งให้เรียนจนถึงจบปริญญาตรี ส่วนคนได้รับบาดเจ็บก็จะดูแลรับผิดชอบทั้งหมด โดยเบื้องต้นจังหวัดระยองก็ประกาศให้ชุมชนหนองแฟบตากวนอ่าวประดู่เป็นพื้นที่ประสบเหตุสาธารณภัยด้วยเพื่อจะได้ดำเนินการเข้าระงับได้สะดวก และให้การช่วยเหลือเยียวยาประชาชนได้อย่างเต็มที่ อีกทั้งก่อนหน้านี้เมื่อเดือนเมษายนปี 67 ในจังหวัดระยองนั้นก็เคยเกิดเหตุเพลิงไหม้โรงงานสารเคมีในลักษณะเดียวกันมาแล้วเพราะถ้าย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมก็เกิดเหตุเพลิงไหม้โกดังเก็บสารเคมีแห่งหนึ่งริมถนนสายอุทัยภาชีในพื้นที่หมู่ที่ 2 ตำบลภาชี อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครั้งนั้นใช้เวลาไปกว่า 2 ชั่วโมง เจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ และรถดับเพลิงก็ไม่สามารถเข้าไปฉีดน้ำได้อย่างทั่วถึง รวมถึงมีกระแสลมที่ค่อนข้างแรง และโกดังนี้เก็บสารเคมีเอาไว้ถึง 4,000 ตัน อีกทั้งในช่วงระยะเวลาประมาณ 3 เดือนก็เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วถึง 3 ครั้ง และก็ยังสรุปหาสาเหตุไม่ได้ว่าสาเหตุของเพลิงไหม้นั้นมันเกิดจากอะไร ขณะก่อนหน้านี้ก็เคยถูกเพลิงไหม้ไปแล้วครั้งหนึ่งเมื่อคืนวันที่ 29 กุมภาพันธ์ แต่โชคดีไม่มีคนเจ็บขณะที่กลางดึกของวันที่ 25 เมษายน เกิดเหตุไฟไหม้โรงงานสารเคมีพระราม 2 จอมทองตอนตี 3:03 นาทีเจ้าหน้าที่ใช้น้ำทำการเจือจางสารเคมี กลุ่มควันก็ลดลงไป เจ้าหน้าที่ก็นำถังสารเคมีที่รั่วไหลออกมาด้านนอกตัวอาคาร ประมาณ 12 ถัง ก่อนที่เวลาประมาณตี 3:12 นาทีเจ้าหน้าที่ไม่พบกลุ่มควันแล้ว และจัดชุดเข้าไปตรวจสอบภายในอาคารทั้งนี้รัฐมนตรีอุตสาหกรรมบอกว่าจากการสันนิษฐานสาเหตุเบื้องต้นเกิดจากการสะสมความร้อนของบรรจุภัณฑ์และสารไทโอยูเรียไดออกไซด์ทำให้ภายในบรรจุผลิตภัณฑ์มีอุณหภูมิสูงขึ้นแล้วก็มีกลุ่มควันเกิดขึ้นขณะที่ก่อนหน้านี้เมื่อปี 64 ก็เคยเกิดเหตุไฟไหม้รุนแรงที่โรงงานสารเคมีในซอยกิ่งแก้วพื้นที่ของสมุทรปราการซึ่งการควบคุมเพลิงของเจ้าหน้าที่ในครั้งนั้นเป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะโรงงานมีสารเคมีอันตรายเก็บไว้อยู่เป็นจำนวนมากส่งผลให้อาคารโรงงานเครื่องจักรภายในได้รับความเสียหายทั้งหมดส่วนมูลค่าความเสียหายนั้นไม่ต่ำกว่า100 ล้านบาทแล้วก็ยังมีผู้คนเสียชีวิตอีก1คนบาดเจ็บไม่ต่ำกว่า30คนบ้านพังเป็นร้อยหลังคาเรือน ทั้งนี้วิธีการรับมือจากเหตุไฟไหม้โรงงานสารเคมีก็คือ 1. หลังอพยพเปิดประตูหน้าต่างระบายอากาศ 2. สวมใส่อุปกรณ์ป้องกัน 3. ถอดเครื่องนุ่งห่มและล้างด้วยน้ำสะอาด 4. ล้างตาด้วยน้ำเกลือที่ปราศจากเชื้อนอกจากนี้เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ควงสสระยองพรรคก้าวไกล 5 คนไปรับฟังปัญหาชาวบ้านหนองพะวาจังหวัดระยองที่ได้รับผลกระทบจากเหตุเพลิงไหม้โรงงานเก็บกากสารเคมีอุตสาหกรรมเพื่อสะท้อนปัญหาไปถึงครม.พร้อมให้เร่งขนย้ายสารเคมีออกไปให้เร็วที่สุดจนล่าสุด 10 พฤษภาคมเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีก็สั่งรัฐมนตรีอุตสาหกรรมและภาคเอกชนเร่งเยียวยาเหตุเพลิงไหม้โรงงานมาบตาพุดย้ำทุกภาคส่วนต้องป้องปรามคุมเข้มซ้อมดับเพลิงให้ถี่ขึ้นส่วนการประกาศภาวะฉุกเฉินตอนนี้ยกเลิกไปหมดแล้วเพราะไฟได้ดับแล้วอย่างไรก็ตามใครหลายคนต่างตั้งคำถามว่าเหตุใดโรงงานสารเคมีถึงเกิดไฟไหม้แบบซ้ำซากอยู่แบบนี้ซึ่งก็คงต้องจับตาดูว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะมีมาตรการที่เข้มข้นและป้องกันได้มากน้อยแค่ไหน